พี่เป็นอะไรอ่ะ ช่วงนี้พี่เป็นบ่อยแล้วนะ ไปหาหมอที่กรุงเทพกันไหม ไปวันนี้เลย ไป อดทนไว้ก่อนนะพี่ เรามาหาหมอที่กรุงเทพแล้ว อดทนไว้ก่อนนะ พี่แป๊บนึงนะ
เรียนเชิญคุณศรีเมือง รักษาราษฎร์พบคุณหมอที่ห้องตรวจเบอร์ 2 นะคะ
พี่ไปพบหมอกัน
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ลิขิตกำธรวิจิตรกุลครับอายุรศาสตร์เฉพาะทางโรคหัวใจครับ อยู่แผนกโรคหัวใจครับผม ก็ของคุณศรีเมืองอะครับครั้งแรกมาด้วยอาการเรื่องของเหนื่อยหอบไม่สามารถเดินได้ ไม่สามารถกินข้าวได้ นั่งเฉยๆก็มีอาการเหนื่อยมากขึ้นครับผม
อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ผมเจ็บที่หน้าอกครับแล้วก็แน่นๆที่หน้าอกทำอะไรเหนื่อยง่ายไปหมดนอนราบไม่ได้ ผมต้องนั่งนอน แล้วก็ไอทั้งคืน
คือเขาเป็นมาเป็นปีแล้วค่ะ ทำยังไงก็ไม่หาย ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร
งั้นเดี๋ยวหมอขอตัวหน่อยนะครับ
ก็เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องของตัวน้ำท่วมปอด แล้วก็น้ำท่วมปอดค่อนข้างรุนแรงครับผมเอ็กซเรย์มาตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็คือเป็นฝ้าขาวทั้งสองข้างของปอด แล้วก็มีตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อันดับต่อมาเราก็มีการอัลตราซาวด์หัวใจ อัลตราซาวด์หัวใจเนี่ยก็จะช่วยบ่งบอกสภาพของหัวใจ ช่วยบ่งบอกสาเหตุของอาการน้ำท่วมปอดได้
คุณศรีเมืองครับ จากผลตรวจเนี่ย คุณศรีเมืองเป็นเรื่องหัวใจรั่ว แล้วก็น้ำท่วมปอดครับ คุณศรีเมืองต้อง admit ทันทีนะครับ
ถ้าชื่อเรียกภาษาอังกฤษอะครับของคุณศรีเมืองก็จะมีอยู่หลายโรคด้วยกันโรคที่ 1 ก็คือเป็นเรื่องของ Triple Vessel Disease ชื่อภาษาไทยก็คือเส้นเลือดหัวใจตีบ โรคที่ 2 ที่เป็นนะครับก็คือเป็นเรื่องของตัว ลิ้นหัวใจรั่วชื่อว่า mitral valve ลิ้นหัวใจ mitral valve ของคุณศรีเมืองเนี่ยก็คือขาดออกจากกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณศรีเมือง เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะลงไปทำการสวนหัวใจแล้วก็ฉีดสีกันนะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางพยาบาลจะเป็นคนแจ้งเวลาให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมทีมเอาไว้ให้
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ศิระ รามไทยเป็นศัลยแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมทรวงอกครับซึ่งการผ่าตัดก็ค่อนข้างที่จะต้องซับซ้อนอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยการผ่าตัดนะครับของแกเนี่ยอาจจะทำได้เป็นการผ่าตัดโดยวิธีการเดียวคือการผ่าตัดแบบเปิดเนื่องจากว่า มีการผ่าตัดหลายอย่างและต้องมีการทำบายพาสหัวใจร่วมด้วยฉะนั้นการผ่าตัดแบบเปิดเนี่ยก็จะเป็นวิธีการเดียวที่สามารถเราจัดการได้ทุกตำแหน่งและเรียบร้อยดีทุกตำแหน่งครับที่เราทราบกันว่าการผ่าตัดหัวใจเนี่ยเป็นการผ่าตัดที่ต้องอาศัยทีมค่อนข้างเยอะการที่จะได้ผลการรักษาที่ดีที่สุดเนี่ยต้องมีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ก่อนผ่าตัดระหว่างการผ่าตัดแล้วก็หลังจากการผ่าตัดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเตรียมความพร้อมผู้ป่วยก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดหัวใจที่เป็นเรื่องหัวใจเนี่ยนอกจากการเตรียมตัวทั่วไปที่ได้จากอาจารย์ทางด้านโรคหัวใจนั้นอาจจะต้องมีการเตรียมตัวผ่าตัดชนิดพิเศษอย่างเช่นต้องปรึกษาหมอฟันด้วยเพื่อทำให้ลิ้นหัวใจที่เราจะเปลี่ยนหรือจะซ่อมก็ตามเนี่ยป้องกันไม่ให้ลิ้นมันติดเชื้อนอกจากนี้กายภาพบำบัดก็มีความสำคัญเพื่อได้ความเตรียมความพร้อมที่จะเข้ามาสู่กระบวนการการรักษา
สวัสดีครับคุณศรีเมือง สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีเจ็บหรือปวดแผลตรงไหนบ้างไหมครับ
ไม่เลยครับ ดีเลยครับ
ถ้าอย่างนี้เนี่ย อีกไม่กี่วันก็คงได้กลับบ้าน
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ
เรื่องของตัวเส้นเลือดเนี่ยทุกคนสามารถที่จะป้องกันได้หรือว่าเฝ้าระวังได้ อย่างแรกเลยครับผมเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถแก้ได้เราต้องรู้ปัจจัยของตัวเองก่อนก็คือปัจจัยของครอบครัวของกรรมพันธุ์ถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวหรือว่ากรรมพันธุ์เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดหัวใจตีบอยู่แล้วครับเราอาจจะต้องไปเช็คซ้ำหรือว่าต้องระมัดระวังอันดับที่2ก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเป็นปัจจัยที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างเช่นการสูบบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าบุหรี่จริงๆอันดับต่อมาครับนอกจากเรื่องของบุหรี่ก็เรื่องของสุราการรับประทานอาหารสุดท้ายเลยก็คือการไปตรวจโรคประจำตัวเรื่องของไขมันเบาหวานความดันทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสาเหตุของตัวเส้นเลือดหัวใจตีบทั้งหมดเลยถ้าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนปัจจัยเหล่านี้ได้โอกาสที่จะเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบก็จะลดลง
ถูกใจอะไรที่สุดในโรงพยาบาลพริ้นซ์คะ
สุขใจหมอ
ก็14วันแรกกลับมาจากโรงพยาบาลวันที่14วันรุ่งขึ้น15ขี่มอไซค์รอบหมู่บ้านแล้วอะ
เมื่อวันซืนนี้ผมไปในนั่นก็ลงไปเอาจอบไปขุดต้นไม้ดูทำได้นี่ว่าเมื่อก่อนขุดมันงัดเงึดอะไรมันเหนื่อย
แต่ไม่บอกอะที่วิ่งตามวัวแล้วลืมตัวแล้วตะโกนบอกคนเลี้ยงวัวด้วยกันว่าวิ่งได้แล้ว